ขวัญฤทัยฮอตติดเทรนด์โลกเรตติ้งอันดับหนึ่งทั่วประเทศร่วมเชียร์ไมกี้ ญดาตอนจบ ครองแชมป์ไม่แบ่งใครจริงๆสำหรับละครชุดดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยทางช่อง 3 ของผู้จัดแหม่ม ทิติมาและผู้กำกับคู่ใจป้าแจ๋วยุทธนาจากบริษัทฟิลกู๊ดเอนเทอร์เทนเมนต์จำกัด ที่ส่งคอนเทนต์งานดีสู่สายตาแฟนๆจนสร้างความสนุกความปังอย่างทรงพลังไปทั่วประเทศกับเคมีความลงตัวแสนน่ารักของ คุณฉัตร ไมกี้ ปณิธาน และขวัญฤทัย ญดานรินยา ที่คนเห็นก็ต้องฟินและฝีมือการแสดงที่ถูกชมไม่ขาดปาก จนสร้างปรากฏการณ์ติดเทรนด์ทุกสัปดาห์ ล่าสุดยังคงยืนหนึ่งกับความ mass ที่กินไม่ลง กับความสนุกข้ามคืนของขวัญฤทัยที่ทำเอาแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขวัญฤทัย EP 12 พุ่งติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งของโลกและในไทย กับสัปดาห์ที่แฟนๆหลายคนเอาใจช่วยลุ้นไปกับอุปสรรคความรักของหมอฉัตรและขวัญฤทัยจนเรตติ้ง new high ไปทั่วประเทศกับ EP 10 ในกลุ่มผู้ชมกรุงเทพมหานครคว้าไปถึง 4.6 กลุ่ม 15 BU บวก Bangkok and Urban ทำไปได้ 4.8 และรวมทั่วประเทศคว้าไปได้ถึง 3.6 EP 11 กลุ่มผู้ชมกรุงเทพมหานคร 5.0 กลุ่ม 15 BU บวก Bangkok and Urban ทำไป 4.7 รวมทั่วประเทศคว้าไป 3.7 และ EP 12 ที่แอบสปอยแขกรับเชิญอย่าง เจมส์จิรายุ และเนยโชติกา ในช่วงสุดท้ายก็ทำเอาหลายคนตกอกตกใจจนทุบ สถิติเรตติ้งของกลุ่มผู้ชมกรุงเทพมหานครไปถึง 6.0 กลุ่ม 15 BU บวก Bangkok and Urban 5.1 ในส่วนของทั่วประเทศดีดไปถึง 3.8 เป็นผลงานที่หลายคนยกขึ้นหิ้งด้วยบทบาททางการแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นักแสดงสมบทที่ใส่อารมณ์จนแอบขนลุกฝีมือการแคสติ้งที่เหมือนกับโคลนนิ่งกันออกมาและทีมเสื้อผ้าหน้าผมที่ต้องปรบมือให้แบบงามๆมาร่วมลุ้นเอาใจช่วยคุณฉัตรขวัญฤทัยให้ฝ่าอุปสรรคความรักไปอย่างสวยงามพร้อมกันใน2ตอนสุดท้ายงานนี้จะลงเอยยังไงรอติดตามชมดวงใจเทวพรหมเรื่องขวัญฤทัยทุกวันศุกร์อาทิตย์เวลา 20:20 น.วันที่เสาร์วันที่ 11 พฤษภาคมนี้เสนอเป็นตอนจบและส่งไม้ต่อให้ใจพิสุทธิ์เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่วันที่ 12 พฤษภาคมนี้ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus